ไม่รู้ทำอะไรดี
อันนี้ ไม่แน่ใจว่า GPS พามาหรือคน <laughs> พามา เราจะไปภูหินร่องกล้ากันนะคะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เจอบ้านคนแล้ว
เราก็สู้ชีวิตมาตั้งนานแต่ชีวิตมันสู้กลับมากเลย
โอป้า โอป้า
แล้วถึงหน้าก็ใจเย็น
บ้านเขาเอามีหมาด้วยนั่นนั่น มันบอกนานๆที่จะมีคนมาให้เห่า
เอามา ตามมา สภาพรถ ผ่านทางลัดมา ผ่านทางลัด <laughs> ไม่ต้องเข้าทางลัดนะครับ มาทางปกติก็วันนี้ เราเดือนละครั้งแคมปิ้ง วันนี้เรามากางกันที่ภูหินร่องกล้านะครับ ก็มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายสองแล้ว ก็ ดูสภาพโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปติดต่อ เจ้าหน้าที่ข้างบน อีกทีเมื่อกี้เราไปเสีย ค่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมพวกหลักฐานการฉีดวัคซีนไว้ให้เรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ขับขึ้นไปข้างบนต่อ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน ลาน <laughs> กางเต็นท์ภูหินร่องกล้ากันแล้วโอ้ย ในขณะวันนี้ ก็ อุณหภูมิ 29 องศา เย็นสบายมากครับ เรา อยู่สบายๆฮะให้ผู้หญิงเขาเข็นไป จัดไป หลังจากที่ขนของมาเลือกพื้นที่กันได้แล้วเราก็มากางเต็นท์กันนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับก่อนที่เราจะเข้ามากางเต็นท์ได้เนี่ยเราจะต้อง เสียค่ากางเต็นท์กันก่อน โดยที่เราจะต้องจ่ายเงินที่จุดบริการนักท่องเที่ยว ค่ากางเต็นท์จะคนละ30 บาทต่อคืนนะครับ โดยผมก็ ลืมที่จะบันทึกภาพมาด้วยด้วยความรีบที่เราจะเข้ามาจับจองพื้นที่กางเต็นท์กันเนื่องจาก เป็นวันหยุดยาวก็กลัวคนจะเยอะนะครับ ซึ่งตรงจุดที่ผมกางเต็นท์เนี่ยก็ยังถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไม่เจอมดหรือแมลงเข้ามาก่อกวนมากนัก ซึ่งไม่เหมือนเต็นท์ของเพื่อนเรา โดนมดถล่มมาก หมดแป้งไปเป็นกระป๋องเพื่อกันมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะกางก็เล็งพื้นที่ดีๆนะครับ อย่าไปทับที่เขาไม่งั้นเดี๋ยวนอนกันไม่ได้ทั้งคืนเลยนะ หลังจากเรากางเต็นท์กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเดินสำรวจห้องน้ำกันนะครับ
คืออะไรห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ โอเค เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกัน ว่าที่ภูหินร่องกล้า เป็นยังไงบ้าง
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำเหมือน ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า อุ้ย รถมา นี่มีตู้กดน้ำด้วย อุ้ย ลื่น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 
ห้องน้ำ
ตรงโน้น ที่ทิ้งขยะ มีที่ทิ้งขยะ ตรงนี้ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย
ตามไปสำรวจห้องน้ำชายเขาสำรวจห้องน้ำ
ไปเดี๋ยวพาไปดู ห้องน้ำชายกันก่อน เป็นอย่างไร โอเค โอ้ ห้องโล่งๆเป็นส้วม แต่มีสายฉีด มีชักโครก โอ้ มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ 1 2 3 ก็มีห้องส้วม 1 2 3 4 5 6 ห้องส้วม 6 ห้อง ห้องอาบน้ำ 3 ห้อง ด้านหลังก็เป็นโถปัสสาวะ ก็ถือว่าดีนะครับ ดี ห้องน้ำโอเคครับ สะอาด สะอาดเลยแหละ ถือว่าสะอาด ใครกังวลเรื่องห้องน้ำที่นี่ โอเคนะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย เวลามาใช้เนาะ ห้องน้ำหญิงเป็นไง
ห้องน้ำหญิงนะคะ ก็จะแยกห้องส้วมกับห้องอาบน้ำ
เหมือนห้องน้ำชายเลย
ก็ในเรื่องของความสะอาดก็ ถือว่าอยู่ในระดับประมาณ ให้เต็มที่ 70-80%
เทียบกับ
ถ้าเทียบกับทุ่งแสลงหลวง ทุ่งแสลงหลวงจะโอเคกว่า
ทุ่งแสลงหลวงดูสว่างกว่าโปร่งกว่า
ดูโปร่งดูแบบ
ดูสะอาดกว่า แต่ที่นี่ก็โอเค
ก็อาจจะเพราะยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาใช้อะ มันก็จะมีพวก เศษขี้ยาเศษ ฝุ่นอะไรอย่างงี้
ห้องอาบน้ำกี่ห้องของผู้หญิง3ห้องไหม
ไม่ห้องอาบน้ำมีค่อนข้างเยอะพอสมควรมีประมาณ 7-8 ห้อง
แล้วห้องส้วมอ่ะ
ห้องส้วมมีน้อย ห้องส้วมจะมีประมาณ3ห้อง
อ๋อของผู้ชายห้องส้วมมีเยอะมี6หรือ8แต่ห้องอาบน้ำอ่ะ3โอเค
เราก็จะไปจุดชมวิว ที่อื่นๆของ ภูหินร่องกล้าต่อ
โอเค
ก็จะพามาดูลานหินแตกนะคะ แต่ตอนเช้าเราจะพาไปดูผาชูธงเนื่องจากเรามาถึงเย็นมากแล้ว เขาก็เลยไม่ให้เราเข้าไป นี่คือหินแตก
ลานหินแตก
ไหนวิวหน้าผา
แตกโน่นต้องไปข้างหน้าอีก
เพื่อให้มาดูแค่ตรงนี้
เฮ้ย แค่นี้ที่ไหนมันก็แตก
เนี่ยมาดูแค่นี้
แม่
นี่ไงหินแตกถึงแล้วเนี่ยหินแตก
ใช่ แค่นี้ที่ไหนมันก็แตก
เดินไปอีก7 กิโลครับ
ฮะ <laughs> งั้นไปเลยนะเดี๋ยวทีมรออยู่นี่
นี่ไง700 เมตร900 เมตร
โอ้ไกลอยู่นั่นน่ะ
เปลี่ยนแผน เนื่องจากมันต้องเข้าไปอีกลึกอะ กลัวว่าออกมาแล้วมันจะมืดเกิน ก็เลยเปลี่ยนแผนกลับที่พักกัน เดี๋ยวรอส้มตำแล้วเดี๋ยวกลับที่พักแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ออกไป ผาชูธงกับโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียน
สีมืดค่ะ
รัฐอำนาจอะไรอย่างนี้
อ่ะนั่นแหละโรงเรียนอะไรสักอย่างที่มันมีใบเมเปิล ซึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็ จะไปดู เราพลาดลานไอ้ตรงกุหลาบหิน เสียดาย เรามาช้าเกินไป
มันแตกว่ามันเหมือนกับถูกไฟไหม้เนาะมันดำหมดเลย
อ่ะเจอพรุ่งนี้ หลังที่เรากลับมาจากลานหินแตกแล้ว เราก็ไป อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมานั่งทำอาหารเย็นกินกันนะครับผม และแน่นอนนะครับ อาหารประจำของเรา ก็คงจะไม่พ้นมาม่านะครับ แต่มื้อนี้พิเศษหน่อยเราได้ส้มตำไก่ย่างมาจากร้านคุณป้าที่อยู่ตรงลานหินแตกนะครับ ซึ่งไก่ย่างเนี่ยเด็ดมากจริงๆ อยากให้ทุกคนไปลอง เราก็นั่งกินกันไปคุยกันไป เสพบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ที่ ภูหินร่องกล้า เดี๋ยวเราก็ตัดภาพกันไปอีกทีก็เป็นตอนเช้าแล้วกันนะ หลังจากนี้ก็คงจะเป็นเวลาพักผ่อนครับ ตัดมาที่ตอนเช้าหลังจากที่เราเก็บข้าวของและเก็บเต็นท์กันเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมากันที่โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราออกมาเพื่อมาตั้งใจที่จะมาดู ใบเมเปิลนะครับ แต่ก็รู้แหละว่า มันไม่ใช่ฤดูกาลของมันก็จะไม่เจอนะครับ ใบเมเปิลสีแดงๆ เราก็จะเจอแต่ใบเขียวๆ โดยตอนแรกเนี่ยหลังจากออกจากจุดนี้เราก็กะว่าจะไปที่ผาชูธงกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้เช็คเวลากันแล้ว เราก็ตัดสินใจที่จะกลับลงไปที่พิษณุโลกเลย เพราะว่าเราต้องไปส่งเพื่อนเรา ไปยังเชียงคานต่อ เนื่องจากมันเป็นช่วงเทศกาลเราก็กลัวว่าเพื่อนเราจะตกรถนะครับ ก็เลยต้องรีบกลับลงไปหน่อย เราก็คุยกันแล้วครับว่า เดี๋ยวที่เนี่ยจะต้องมาอีกแน่นอน เนื่องจากเรายังติดใจอะไรหลายๆอย่างที่นี่ แล้วก็ยังมีหลายจุดที่เรายังไม่ได้ไป ภูหินร่องกล้า ที่ที่ใครก็บอกว่ามันไม่มีอะไรเลย แต่มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันที่ทำให้ผมชอบ เราจะลากันไปด้วยภาพถ่ายที่เราได้เก็บบรรยากาศมานะครับ ไว้เจอกันรอบหน้า ภูหินร่องกล้า